อ่า แล้วก็ปัจจัยถวายหลวงปู่เลย
ไม่ต้องตัด ตัดไหม
เจิม
เจิม
ตัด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 ออกมาเลยครับ
ตัดอ๋อตัดตัด
ศาลเอาเป็นแค่พิธีครับเหรียญสองเหรียญก็ได้
เอาเอา
อย่างนั้นพอ
ครับนะเรามา
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เอาหมดเลยบอก
ถ่ายทอด
หมดเลยทุกเหรียญเลย
นะพิเศษหน่อยนะครับนะช่วงที่หลวงปู่จะทำ
แป้งอยู่ด้วย
พิธี
ครับ
แป้ง
แป้งอยู่ตรงโน้นหลวงปู่
เจิมนะเจิมบล็อกแล้วก็มีเหรียญ ตะกั่ว ลองพิมพ์
อ่าลองพิมพ์
นะที่ปั๊มแล้วนะครับจำนวน
เป็นนำเลิก
นะจำนวนเท่าไหร่ครับอาจารย์
สามสามสิบเก้าเหรียญ
อาจารย์เรามาฉันนี่เหมือน
สามสิบเก้าเหรียญ
ตอกโค้ดตอกหมายเลข
ต่อโค้ดต่อหมายเลขแล้วเป็นเหรียญอายุยืนนะฮะเหรียญอายุยืนนะครับ
อาจารย์มาฉันนี่บอก
ไม่
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเหรียญนะครับ นะเดี๋ยวดูเหรียญนะฮะ เหรียญอายุยืนที่เปิดสั่งจองยอดกำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้นะครับนะอันนี้เป็นเหรียญตะกั่ว นะ ปั๊มตะกั่วสามสิบเก้าเหรียญ นะเดี๋ยวก็อันนี้แบบไม่ตัดปีกใช่ไหม
ครับ
ไม่ตัดปีกนะครับนะก็จะเปิดให้
เป็นเหรียญนำฤกษ์
ร่วมบุญบูชาเลยนะครับนำฤกษ์เนี่ยนะครับ
ให้บูชาในวันนี้ครับในวันนี้ก็หลังจากเสร็จพิธี
บู
อ่า
บูชาวันนี้หลังเสร็จพิธีนะครับก็จะมีให้บูชาเลยแค่สามสิบเก้าเหรียญ
ครับ
นะสามสิบเก้าเหรียญ นะครับ ตอนนี้อยู่กับหลวงปู่นะฮะเดี๋ยวหลวงปู่จะจะเจิมบล็อก นะครับแล้วก็เจิมเหรียญนำฤกษ์นะครับเนี่ย ใครต้องการนะใครต้องการนะครับก็บูชาได้หลังจากเสร็จงานนะฮะ นะใครดูดูอยู่นะครับและจะมาบูชาก็มาบูชาได้นะครับเหรียญอายุยืน
เอาพันไหมเอาพันไหม
นะด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับ อันนี้เปิดจอง ของที่เปิดจองพระอาจารย์ที่เปิดจองเนี่ยเราเปิดจองไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
ก็ประมาณเอ่อ ประมาณวันที่สิบห้าเดือนหน้าครับ
สิบห้าเดือนหน้ากำหนดพิธีประมาณ
ครับ อ่าวันประมาณ กลางเดือนธันวา
กลางเดือนธันวานะครับหน้ากลางเดือนธันวาจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับสำหรับรุ่นอายุยืนรุ่นนี้นะครับที่เป็น เหรียญยืนของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับด้านหลังเป็นท้าวเวสแบบนี้นะ
เอ๊ะ พอพงลงไปว่าเห็นมันว่ามึง
อ๋ออยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกกินข้าว
บอก ก็
หนึ่งแปดเก้าประมูลดีไหม
ครับ
หนึ่งแปดเก้าประมูลดีไหม
นะมีเลข
อืม
เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าเหรอฮะ
อืมเอาประมูลดีกว่า
อ๋อ นะฮะ
หนึ่งแปดเก้าสิบหก นี่อ่านหนึ่งแปดเก้าสิบหกเอาประมูล
นะแฟนรายการมีใครอยากได้ไหม
อืม
<laughs> มีใครอยากได้ไหมเหรียญ
เหรียญละหนึ่งพันบาท ใช่ไหมหนู
นะ
ใช่ใช่
ทำบุญ
ทำบุญหนึ่งพันบาท
ทำบุญ
วันนี้
นะวันนี้
หนึ่งพันบาท
อ้าวถ้าใครอยากได้นะครับใครที่เคยจองพระกับคุณแดงนะถ้าอยากได้นะครับ นะอยากได้ก็ลองติดต่อคุณแดงดูนะครับ สวยฮะ นะนำเลิกครับนำเลิก
จองเหรียญนี่เด้อเพื่อสร้างโรงเรียนเด้อ บอกโยมด้วยเด้อ
เทพื้นโรงเรียนกับทำห้องพยาบาล
ทำห้องพยาบาลให้นักเรียนแล้วก็
เทพื้น
เทพื้นให้กับโรงเรียน โรงเรียนหลวงปู่นั่นแหละที่ถวายที่ให้เขาน่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนหลวงปู่
โรงเรียนหลวงปู่
โรงเรียนโรงเรียนเขา
อ้าวนี่นี่เอาเจิมบล็อกก่อน
มันตีไป
เอาเอาไม่ก็ได้เอา
ไป
ถ่ายถ่ายเป็นรูปไว้ได้ไหมที่ ที่นาย
พี่นายถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ละ
มาทางนี้
นี่อะไรตะกั่ว
ไอ้ทองเอาหมอนข้างสามเหลี่ยมข้างนู่นไหนนะ
เอาหมอนสามเหลี่ยมข้างหลังนั่นน่ะ
ยกยกถัง
เข้าเข้ายังไง
อืมอ่ะด้านข้าง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เข้ามาเนี่ย
นั่นนะไว้ข้างหลัง
หลังไม่โดน เออ
ใครแน่เนาะ หลวงปู่เนาะ
เออเรื่องมันจะร่มเว้ย
สิลม
เอ๊ะ ต้องดันเข้าไปอีกหน่อย
นั่นอีกเด้อปู่เด้อ อึ๊บเออ
ครับงานหลวงปู่บุดดาท่าน เมตตาเจิมเหรียญนะฮะเหรียญอายุยืน
พิมพ์ยืน
พิมพ์ยืน
บอกเจ้าสัว
ด้านหลัง สวยมากเลยเหรียญละหนึ่งพันบาทถ้าใครจะร่วมบุญก็แจ้งเลย หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาด่าเอา
อันบน
หมอนหมอนเลื่อน
ดันขึ้นอีกดันขึ้นอีกหมอเลื่อน
หมอนไหลหลวงปู่นั่งดีๆก่อน
หมอนเลื่อนนะหมอนอะไร
นั่งไปไป
เออ
หมอนหมอน
หมอนไหล
ขออนุญาตปู่ขึ้นนั่งบนที่นอนปู่นะ
เอาเอาหมอนกลมๆขึ้นมาเอาหมอนเอาเอาหมอนเอาหมอนนั่นขึ้นมาใส่ใส่ข้างหน้าข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
เอาหมอนกลมขึ้นเอากลมๆเออ
หืม
ข้างบนนี่ข้างบน
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ใส่นี่ใส่นี่
ข้างหลัง
เอาหมอนค่อยเนี่ยอ่ะ
อ่า
ขึ้นอีกปู
หลวงปู่
ถอยถอยหมอนก่อนหน่อยถอยหมอนก่อน
ถอยถอยหลังถอยหลังหมอนก่อนเออ
เข้าเข้าไม่เข้าทางยาว ไม่ต้องลงไปลึกไง
พอเอา
อ่ะ
ขออนุญาตขอขอ หนึ่งแปดเก้าไม่ให้ใช่ไหม ยังสิบยังยังมีสิบหกอีก
อ่า
มอบที่ให้
บริจาคที่
บริจาคที่ให้ สร้างโรงเรียน
หลวงปู่จอดแจกทุนทุกปีนะ
อ่า
จองจองให้หมดทุกรุ่น
โอ้ย ออกออก
พูดไม่ออก
พูดบอกดีใจ
หลวงปู่ขอพรหน่อยหลวงปู่
ดูหลวงปู่ให้พรโยมหน่อย
อ่า
อ่า
อภิวาทนาสีลิสนิจังมุตา
อ่า เอาพรจาก
ใจโนจัตตาโลธรรมาวัฏ ทันติอายุวโนสุขัง อาลังขอให้เจริญเจริญ นะสุขภละ คิดถึงใดสมใจหวังตั้งใจแล้วก็จะปรารถนา มีอายุวโน สุขัง อาลัง
สา
สาธุค่
ธุ
รวยรวยนะปู่นะ
ะ
รวยรวย
เรื่อย
ต้องรวยรวยด้วยนะปู่นะ
ทรัพย์นี่อันนี้ชื่อรุ่นทรัพย์เจ้าสัวเนี่ย
ๆฮะ
ชื่อรุ่นทรัพย์เจ้าสัวเพราะว่ามีมีท้าวเวสด้วย
เออ
เออท้าวเวสเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ อืมก็เลยตั้งชื่อให้ว่าทรัพย์เจ้าสัว ดีป่ะ
เออ
รวยไหม
เออ
รวย
เออเรื่อย
เขาว่ารวยอะเราไม่รวย
เรื่อย
ทรัพย์เจ้าสัวนะครับ
สับเจ้าสัว
โยมน่ะรวย
ทรัพย์เจ้าสัว
โยมน่ะรวยแต่เราน่ะไม่รวย
เรื่อยแล้วเอา
อืม
แต่ถอยก็ไม่ว่ากัน
อ่ะพี่อันเดี๋ยวไอ้นี่
โอเค ปูปู
ปั๊บ ตัดสินก่อนตัดสิน ตัดตัดสินตรงนี้หน่อย